วันนี้ปุ่นพาทุกคนมาที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ こんにちは อย่าเข้าใจผิดค่ะ ที่นี่เนี่ยไม่ใช่ป่าไผ่อาราชิยาม่าที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่นแต่อย่างใดแต่ที่นี่คือประเทศไทยนะคะ เป็นอุโมงค์ไม้ไผ่ค่ะ ที่วัดจุฬาภรณ์วนารามอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกค่ะ
อุโมงค์ต้นไม้วัดจุฬาภรณ์วนาราม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินมาแรงของคนนครนายกที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ไฮไลท์คือซุ้มต้นไผ่สูงใหญ่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีความยาวประมาณ 800 เมตร บรรยากาศเงียบสงบสวยงามและร่มรื่น สุขตาสุขใจ ใครมาก็ต้องฟินแน่นอนค่ะ ที่อำเภอบ้านนา นอกจากจะมีวัด แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ และคาเฟ่ให้ได้ฟินกันแล้ว ที่นี่ก็ยังมีวัดช้าง วัดที่เคยเป็นที่พักช้างของทางราชการตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา มีพระกริ่งอินสารที่ศักดิ์สิทธิ์มาก เป็นตำนานเล่าขานครั้งพุทธกาล เดิมชาวเขาไทยใหญ่ไทยน้อยทางภาคเหนือ เชื่อว่าการที่จะสร้างพระสักองค์ ต้องรวบรวมมวลสารมาหล่อพระให้สำเร็จ แต่ชาวบ้านมีความยากจน แต่ก็มีความอุตสาหะที่จะสร้างพระพุทธรูปเอาไว้บูชานำไม้มุงมาสร้างเป็นองค์พระคล้ายไม้ไผ่ แต่ไม่สำเร็จ เดือดร้อนถึงพระอินทร์ต้องแปลงกายลงมาสร้างต่อจนเป็นองค์สวยงาม เชื่อกันว่าใครได้มาบูชากราบไหว้ก็จะสำเร็จทุกอย่างตามประสงค์ค่ะ วัดอัมพวัน วัดเก่าแก่ริมแม่น้ำนครนายก สร้างขึ้นสมัยอยุธยาตอนปลาย และบูรณะใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 5 จนกลายเป็นสถาปัตยกรรมงดงามและทรงคุณค่า ควรค่าแก่การมาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากค่ะ
ปุ่นพาทุกคนเนี่ยมากันที่ชุมชนแปรรูปมะดันค่ะ ที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเขายืนหนึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะดัน แต่มะดันเนี่ยมันจะแปรรูปเป็นอะไรได้บ้าง แล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง ตามปุ่นเข้าไปข้างในเลยค่ะ เรื่องคือคุณผู้ชม จังหวัดนครนายกเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกมะดันมากที่สุดในประเทศไทย และแน่นอนพอมันเยอะปุ๊บคนที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาที่นี่เนี่ยเขาก็เลยแปรรูปมะดันนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ จนกลายเป็นว่าเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกไปเลย งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกับพี่ๆที่อยู่ที่นี่ดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผลิตภัณฑ์มะดันนะคะที่มาทำเป็นแปรรูปที่นี่เนี่ยอะไรที่แบบว่าคนซื้อกลับบ้านไปเยอะที่สุดคะ
ก็จะเป็นมะดันอบแห้งแช่อิ่มลอยแก้วนี้ก็จะสำหรับช่วงร้อนๆแล้วก็สำหรับการงานบุญ
ค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่คนบอกว่าแซ่บมาก
ซีฟู้ดมะดันค่ะ
ซึ่งวันนี้ไม่มีซีฟู้ดแต่ว่าซีฟู้ดก็เด็ดไม่แพ้กันวันนี้หมดแล้ว
ค่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่แวะเวียนนะคะมาที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาเนี่ยสามารถมาซื้อซีฟู้ดของคุณพี่เขาได้นะคะ
ใช่ ได้
บอกแซ่บแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้แซ่บไหมคะ
แซ่บค่ะ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้น้ำพริกเผามะดันปลาช่อน
วัตถุดิบที่เรานำมาแปรรูปแล้วก็นำมาขายก็คือเป็นผลผลิตจากบ้านของเราหมดเลย
ใช่แล้วก็จะมีน้ำพริกจะมีพริกด้วยนะคะกำลังตอนนี้เราเริ่มจะปลูกพริกกันแล้วค่ะ
ใช่เป็นสิ่งผลิตที่อยู่ในชุมชน
ทั้งหมู่บ้านนะคะ
นี่นะคะกำลังเพาะอยู่
เหรอ
ใช
เพื่อที่แจ่กจ่าย
คะ
ใช่
ให้กับชาวบ้านอีก50ครัวเรือน ที่จะปลูกพริกส่งมาให้พี่น้อย
อืม
และที่จะมาแปรรูปเป็น
ค่ะ
แปรรูปเป็นน้ำพริก
น้ำพริกเผากุ้งมาดันซีฟู้ดหรือว่าน้ำพริกปลากรอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่จะต่อมาก็คือกบตอนนี้มีกบ
อ่า ค่ะ อ๋อ
ค่ะกบที่ทางหน่วยราชการพัฒนาชุมชนมอบให้ชาวบ้าน
ค่ะเมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่ส่งมาให้พี่น้อยแล้วพี่น้อยไปแปรรูปแปลว่า
ค่ะ ใช่ ใช่
ใช่
พวกน้ำพริกทั้งหลายพี่น้อยเป็นคนทำเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
อ้าวจะทำน้ำพริกเผ็ดๆได้ต้องเป็นคนแซ่บเหมือนกันนะคะ
ใช่อะแซ่บอยู่แล้วอันเนี้ยใช่อะแซ่บอยู่แล้วอันเนี้ยต้องทำได้
อ๋อ ดีนะมันมีความหวานของตัวนี้เข้ามาช่วยเพราะว่าตัวเนื้อมันนั้น เปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก และอันนี้นะคะคือที่ชาวบ้านเนี่ยเขานำมาตากแห้งเอาไว้นะคะเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะนำไปอบแล้วก็เอาไปทำเป็นลูกประคบนะคะเป็นสมุนไพรไว้ประคบตัวแบบนี้ทางนู้นเนี่ยมีมะดันอบแห้งด้วยเดี๋ยวเราลองชิมนะคะ เปรี้ยวโอ้ยเปรี้ยว <laughs> ทุกคน เปรี้ยวแต่แบบมันเข็ดฟันมากเลยแบบอร่อยอ่ะมันกรุบมันกรอบอ่ะฟูมาก
ใครที่อยากแวะมาลองชิมมะดันแปรรูปต่างๆ รสชาติอร่อยหวานอมเปรี้ยว กลมกล่อมไม่เหมือนใคร ต้องมาที่นี่ที่เดียวเลย ชุมชนแปรรูปมะดันตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนานครนายกค่ะ
อำเภอที่ยืนหนึ่งในเรื่องของกินแน่นอนก็ต้องเป็นอำเภอบ้านนาค่ะคุณผู้ชม และร้านแรกที่ปุ่นพาคุณผู้ชมมาก็คือร้านนี้เลย ชื่อร้านว่าไม่น่าอร่อย จบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะนะคะพี่ไม่ห้ามหนูเลยเหรอไม่ห้ามหน่อยเลยเหรอฮะคือร้านเนี่ยมันชื่อร้านไม่น่าอร่อยคุณผู้ชม ชื่อร้านเป็นแบบนี้ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาอยากท้าทายคุณผู้ชมว่าอาหารของเขาอ่ะจะไม่น่าอร่อยจริงหรือเปล่า เอาจริงก็มีความเกรงกลัวอยู่นิดหน่อย แต่ว่ามาถึงแล้ว ลองชิมก็ได้จ้ะไป อันนี้เราแนะนำก่อนเลยดีกว่า เขาบอกว่าเป็นหมูอบหมูกรอบ อันนี้ค่ะเป็นเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว ตัวแป้งเนี่ยบางมาก แล้วก็ไส้ข้างในคือทะลักนะ ส่วนอันนี้ค่ะเป็นข้าวคลุกกะปิ และอีกอย่างหนึ่งคือทีเด็ดเลยที่ทุกคนมาที่นี่จะต้องทาน ผัดไทยห่อไข่ น่าทานมากนี่ ผัดไทยที่นี่นะที่เขาบอกว่าเด็ดอ่ะ เนื่องจากว่าเขาใช้น้ำมะขามเนี่ยลงไปผัด เสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมเขาใช้น้ำตาลปี๊บอะคั่วแล้วก็ใส่เกลือหน่อย เสร็จเขาใช้น้ำตาลทรายแบบลงไปนิดๆเพื่อให้ตัวเส้นนะมีความใสความกรอบแล้วก็ยังดูแบบ ดูสดๆอะไม่ต้องปรุงเลยอมหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆอร่อยเส้นไม่มันเกินไปไม่เลี่ยน แป้งที่เขาใช้คล้ายๆแบบแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคุณผู้ชมมันมีความแบบนุ่มลื่นกินกับตัวไส้ของมันข้างในอ่ะมันก็ลื่นตามไปด้วยเคี้ยวเข้าด้วยกันคืออร่อยมากเอาเป็นว่าร้านชื่อไม่น่าอร่อยใครบอกคุณว่าไม่น่าอร่อยอย่าไปเชื่อเพราะร้านที่นี่ไม่น่าอร่อยแต่อร่อยจ้ะมาตำ อร่อยคุ้มจับใจก็ต้องยกให้อำเภอบ้านนาจ้ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้ว ราคายังไม่แพงอีกด้วย คนรีวิวกันเยอะมากก็คือขนมกุ้ยช่ายเจ๊ตานั่นเองค่ะ ที่เขาบอกว่าถ้าไม่กินแปลว่ามาไม่ถึงบ้านนา เสียงลือเสียงเล่าอ้างขนาดนี้ก็ต้องมาให้ถึงจ้ะเดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อย ขอบคุณค่ะหูน้ำจิ้มชุ่มมากค่ะ ว้าวทุกคนดูคือไส้มันทะลักออกมาแล้ว แป้งนี่คือแบบบางมาก อร่อยมากทุกคนน้ำจิ้มคือกลมกล่อมแป้งนุ่มไส้แน่นมากอร่อยจังเลยค่ะอันนี้เนี่ยเป็นแบบทอดนี่ก็จะมาในรูปแบบนี้นะคะข้างนอกเนี่ยกรอบหอมข้างในเนี่ยนุ่มไส้ทะลักทานกับน้ำจิ้มคือกลมกล่อมมากอ่ะไม่เชื่อลองดูจ้ะ คุณป้าหอมจริงทุกคนถ้ามาต้องกินทั้งทอดแล้วก็แบบต้มคนอาจจะคิดว่าเหมือนกันนะแต่ความรู้สึกคือคนละความรู้สึกเลยพอทอดปุ๊บมันจะมีกลิ่นหอมของตัวแป้งมันออกมา กลมกล่อมมากดีมากมันอยู่นอกตู้เย็นได้นานไหมคะนี้
ได้1 วันค่ะถ้าในตู้เย็นได้4 วัน
อ๋อเหรอถ้าเกิดสมมติหนูซื้อกลับอย่างเงี้ยเอาไว้ในรถไม่เสียเหรอคะ
ไม่เสียค่ะ
<laughs>
ใครที่ยังไม่อิ่มจุใจที่อำเภอบ้านนา เรายังมีร้านดังรสชาติเด็ดให้ลองอีกเพียบ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียตี ร้านอาหารเก่าแก่กว่า 70 ปี มีเมนูเด็ดอย่างข้าวหน้าเป็ด เป็ดตุ๋นและเกาเหลาอร่อยๆให้ได้ชิมกัน ไก่กับไข่ ร้านอาหารอร่อยพรีเมียมในราคาไม่แพง และมาเติมความหวานกันต่อด้วยร้านนครขนม คาเฟ่สุดชิค ชวนฟินกับเมนูของหวานและเครื่องดื่มมากมาย โฟบูตะคาเฟ่ คาเฟ่ริมนาบรรยากาศสุดชิล แปะตึ้งไอติมโบราณ 100 ปี ตำนานของหวานคู่นครนายก ก่อนกลับอย่าลืมแวะซื้อของฝากขนมเปี๊ยะแต้เลี่ยงหัว สูตรเก่าแก่ต้นกำเนิดชาวจีนโดยแท้ เปิดมากว่า 50 ปีด้วยนะคะ
กินคุ้มเที่ยวสนุกแล้วก็ได้เวลาพักผ่อนกันค่ะ ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะพักผ่อนไม่ไกลจากกรุงเทพ แนะนำเลยที่นี่มีโรงแรมสวยๆแบบนี้ ให้ทุกคนเนี่ยได้เช็คอินฟินๆกันอีกเยอะเลยค่ะ
อำเภอบ้านนามีที่พักหลากหลายรูปแบบ ทั้งโรงแรม รีสอร์ท ไม่ว่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นหรือเน้นบรรยากาศแบบธรรมชาติ ชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ